สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ ลอยกระทงปีนี้ขอให้สุขกายสุขใจ เฮงเฮงปังปังรับทรัพย์รับโชค ครอบครัวอบอุ่นรักใคร่นะคะ และสุขภาพแข็งแรงมีพลัง สวยใสออร่าอ่อนวัยค่ะ KETHY มีโปรลอยกระทงมาฝากทุกคนนะคะ เมื่อซื้อชุดดูแลฝ้าจาก KETHY สาม ชิ้นที่มีเซรั่มลดฝ้านะคะ หน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ลดเม็ดสีเมลานิน ลดฝ้าได้อย่างแบบเห็นผลมากๆ รีวิวลูกค้าซื้อซ้ำแบบเยอะจริงๆ ช่วยลดฝ้า แล้วยังทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นด้วยอ่าถ้าใครมีฝ้านะคะ แนะนำเลยตัวนี้คือตัวบำรุงเลย ถัดมาก็จะเป็นการกันแดดนะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และเคล็ดลับกระซิบกันนิดนึง ใครเป็นสิวทาเลยนะคะก่อนนอน ตื่นเช้ามาสิวยุบสิวหายหน้าใสได้ด้วย เป็นเคล็ดลับที่เกดใช้ แล้วก็บอกลูกชายด้วยวัยรุ่นวัยฮอร์โมนใช้ได้ด้วย รวมถึงลูกค้าก็รีวิวมานะคะว่าใช้แล้วก็สิวยุบด้วย สุดท้ายค่ะ ล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้จะทำให้ล้างหน้าแล้วหน้าใสลดสิวลดฝ้า กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย แถมโปรนะคะลอยกระทง ไม่กี่วันเองเท่านั้นนะมีอะไรบ้าง กระเป๋า Travel Kit อย่างนี้นะคะสำหรับไปเที่ยวเลย ข้างในจะมี สาม ชั้นนะคะ เดี๋ยวเกดโชว์นิดนึง นี่เลยนะคะ ลายแรกก็คือจะเป็นสีชมพูหวานๆใสๆแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็มีกระเป๋าด้านใน สาม ใบ ใบนี้น่ารักมากมายเลยค่ะ ใบเล็กนะคะ ใบกลางแบบนี้และพลาสติกกันน้ำสุดท้าย เพราะว่าบางทีเนี่ยชิ้นส่วนที่เราจะเอาไปหรือว่าสิ่งของที่จะติดตัวไปเวลาไปเที่ยวต้องอยู่ในนี้ไม่ให้น้ำหกนะคะ อย่างเช่นน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ก็ดี หรือว่า cleansing ต่างๆ นี่เลยนะคะ สามชิ้นแบบนี้สวยๆจาก KETHY และเราก็มีให้เลือก สาม ลาย แต่ต้องบอกว่าแป๊บเดียวเองเท่านั้นที่เราลงไปหมดไปแล้วลายแรก ลายแรกที่หมดไปแล้วก็คือสีน้ำเงินนี่นะคะ ดอกไม้หมดไปแล้ว จะเหลือแค่สองลายนะคะ ก็คือลายสีชมพูใบไม้แบบหวานๆใสๆแบบนี้ค่ะ และอีกลายหนึ่งจะเป็นสีเขียวลายน้องกระต่ายนะคะ รีบเลยนะคะ ก่อนที่ของจะหมดค่ะ เพราะว่าน่ารักจริงๆ ปีใหม่หรือว่าหยุดในช่วงเทศกาลหยุดยาว เราก็พกไปเที่ยวได้นะคะ รีบเลยของมีจำนวนจำกัดค่ะกับโปรลอยกระทงนะคะ หรือว่าจนกว่าสิ้นเดือนนี้ สามสิบ พฤศจิกายน หมดแล้วหมดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ